ตอนปีหกสี่ ตอนนั้นคือมันมีอาการนะถ่าย ถ่ายออกมาแล้วมันเป็นเลือดครับ เลือดเยอะมากนะ เยอะประมาณขอโทษทีเหมือนกับผู้หญิงเป็นประจำเดือนอ่ะมันถ่ายพืชออกมาเลยตกใจมาก พอมองชักโครกแล้วโอ้โหมันแดงไปหมดทั้งชักโครกเลยนะ แล้วมันพอตกดึกมามันมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง พอเช้ามาปุ๊บมันมีก้อนเนื้อโผล่มาที่บริเวณท้องน้อยด้านล่างนะนูนออกมาเห็นเห็นเลยคุณหมอบอกว่า มันคือก้อนเนื้อร้ายคุณเป็นมะเร็ง แล้วก็ทำการผ่าตัดตัดเอาไอ้ก้อนเนื้อร้ายตัวมะเร็งตัวเนี้ยตัดออกไป ตัดเสร็จแล้วก็เอาเนื้อร้ายทิ้งแล้วก็เอามาเอาลำไส้มาต่อกันเสร็จแล้วปุ๊บก็ทำการคีโมคีโมอยู่แปดเดือน หลังจากคีโมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็ก็นัดเพื่อมาตรวจอาการก็ยังปกตินะ ครั้งที่สองนัดเป็นหกเดือน พอหกเดือนตอนนี้มีปัญหาละ พอกลับมาพอเดือนที่หกกลับมาคุณหมอบอกว่าค่ามะเร็งมันผิดปกติคือมันสูง คุณหมอแจ้งว่า ไอ้ ก้อนเนื้อร้ายเนี่ยที่เคยตัดทิ้งไปแล้วตอนเนี้ย มันกลับมาณตอนที่คีโมครั้งที่สองน่ะน้ำหนักผมเหลือสี่สิบกว่าๆเองนะเนื้อติดกระดูกเลยอะ ที่บ้านยังบอกกันเลยว่ารอบเนี่ยผมจะรอดหรือเปล่า และที่สำคัญคุณหมอก็บอกว่าให้กลับไปพักฟื้นที่บ้าน หามกลับไปเลยนะ มาวันหนึ่งเมียผมเขาเอาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง มาให้กิน คือมันไม่มีอารมณ์ที่จะกินอะไรแล้วก็วางไว้อย่างนั้น พอเมียผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมียบอกว่าขอได้ไหม ไหนๆก็ไหนๆละ ก็เลยกินให้เขาไม่คิดอะไรหรอก แต่หลังจากที่กินร่างกายผมเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ จากคนต้องมาช่วยพยุงไม่ต้องพยุงละลุกขึ้นเองได้ ตักข้าวกินเองได้ หลังจากวันนั้นผมกลับไปหาคุณหมออีกครั้ง คุณหมอตกใจนะเพราะว่าคุณหมอคิดว่าผมไม่อยู่แล้วผมนี่ดีใจสุดๆเลยหลังจากนั้นมาร่างกายผมมันแข็งแรงขึ้นสามารถที่จะกินข้าวได้กินได้ทุกอย่างเลย ออกกำลังกายได้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมไปทำงานเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนเดิม ถ้าวันนั้นผมไม่กินผลิตภัณฑ์ ตัวนี้นะ ผมคงไม่ได้มานั่งตรงนี้ ขอบคุณ POLLITIN ครับ
สวัสดีค่ะ อุ๋ยและภาษาฉลาดยิงค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะเมื่อปลายปีห้าแปดอะค่ะ อุ๋ยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจาย แต่สุดท้ายแล้วคุณหมอรักษาอุ๋ยเจ็ดเดือน คีโมไปสิบครั้ง ฉายแสงสามสิบสามครั้ง อุ๋ยรอดค่ะ อุ๋ยหาย คุณหมอจับมือปาฏิหาริย์มีจริง อุ๋ยรอดมาสามปีค่ะ แต่อยู่ๆวันหนึ่งตัวเองอะค่ะ ค่าเลือดแบบว่าแปรปรวน แล้วตัวเองก็เหมือนล้ม ล้มวูบลงบ่อยๆ พักนั้นจะลูกวูบบ่อยๆ คุณหมอเลยต้องตรวจเลือดใหม่ทั้งตัว แล้วก็หาจุดจุดตรงนั้นมันมาจาก อุ๋ยก็เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายด้วยค่ะ รู้แล้วว่ามะเร็งตับยังไงก็ต้องตายค่ะ ไม่รอด วันนั้นคิดว่าจะไม่รักษาอะไรเลย แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ค่ะ ชีวิตเราถ้ามันมีขอนไม้สักขอนหนึ่งให้เราเกาะก่อนตายอะค่ะ คุณหมอตอบอุ๋ยบอกว่า ต่อมน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้คุณยังกล้าถามอีกเหรอว่าคุณจะรอดไหม อุ๋ยบอกตามตรงอุ๋ยปล่อยโฮเลย ตอนนั้นท้องใหญ่เหมือนคนท้องเก้าเดือนนะคะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านก่อนนะคะ อ่าฮะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านเพราะมีแต่คนรู้ว่าเป็นมะเร็ง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นมะเร็งตับ อาการของมะเร็งตับ ตาเหลืองท้องโตตัวเหลือง แต่อุ๋ยทาน POLLITIN ไปได้ก็คือว่าท้องอุ๋ยยุบ แล้วเสร็จแล้วพอทีนี้อุ๋ยก็ทานต่อมาเรื่อยๆ จน คุณหมอตรวจค่าเลือด จากค่าเลือดสูงปี๊ด ค่าไตสูงปี๊ด กำลังจะต้องฟอกไตอะค่ะ ปรากฏว่าอุ๋ยไม่ต้องฟอกไต ค่ะ อุ๋ยก็ไม่ต้องฟอกไตนะคะ แล้วอุ๋ยก็ ค่าตับลดลงจนคุณหมอตกใจ นะคะ คุณหมอมองหน้ากับจอคอมพิวเตอร์ ทำหน้างงๆ แล้วเหมือนพูดคนเดียวนะคะ เหมือนเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ชี้ให้อุ๋ยดูว่า คุณมีหวังนะเนี่ย นั่นแหละค่ะ ทำให้อุ๋ยงงคุณหมอคนที่บอกอุ๋ยว่าคุณยังจะหวังอีกเหรอ คนเดียวกันค่ะ ขอบคุณ POLLITIN ค่ะ จริงๆค่ะ อุ๋ยต้องขอบคุณ POLLITIN จริงๆ